เราจะเข้าใจรูปแบบและความหมายของความรัก เราจะบริหารจัดการอารมณ์ของเราได้ เมื่อรักไม่พึงประสงค์ เพราะฉะนั้นในคอร์สนี้จะเป็นคอร์สแบบฉบับสมบูรณ์ ที่เติมเต็มรูปแบบของความรักในทุกรูปแบบ Love Education เป็นเรื่องราวของความรัก เอาเข้าจริงแล้วอะเรื่องราวของความรักมหาวิทยาลัยอะไม่มีสอนนะ ในคอร์สนี้จะเริ่มตั้งแต่แรกรัก เริ่มรัก สัมผัสรัก สื่อรักและส่งรัก เราจะเข้าใจในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่แรกรักเนี่ยปูพื้นฐานความเข้าใจในเรื่องของความรัก และเราจะเข้าใจได้ว่าความรักจริงๆแล้วมันมีหลายรูปแบบ ไม่ได้เป็นความรักระหว่างเรากับแฟนเท่านั้นนะ แต่ความรักเนี่ยมันมีความรักของครอบครัวด้วย ความรักของเรากับพ่อแม่ ความรักระหว่างเรากับเพื่อนกับพี่น้อง หรือเราจะจัดการกับอารมณ์ของเรายังไงอะเวลาที่ความรักมันไม่สมหวัง เวลาที่ความรักมันไม่ใช่ในแบบที่เราอยากจะให้มันเป็นนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกรัก เริ่มรัก สัมผัสรัก สื่อรัก ไปจนกระทั่งส่งรัก เราจะเข้าใจรูปแบบและความหมายของความรัก เราจะบริหารจัดการอารมณ์ของเราได้ เมื่อรักไม่พึงประสงค์ เราจะรู้ได้ว่าเราจะรักแบบไหน รวมทั้งความรักของตัวเองด้วย เราจะเข้าใจความรักของตัวเองได้ และเรารู้เลยว่าเมื่อเรารักตัวเองได้ และเติมตัวเองเต็มเราจะแบ่งความรักไปที่คนอื่นๆได้ แต่สิ่งที่สำคัญเราต้องเข้าใจและรู้จักมันจริงๆ เราต้องสื่อความหมายของมันได้ รวมทั้งภาษาที่เป็นภาษาแห่งความรักด้วย บางทีแล้วการทะเลาะกันมันก็เกิดขึ้น เพราะว่าภาษารักไม่ตรงกัน การทะเลาะกันมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าสัมผัสของรักที่ไม่ตรงกัน หรือความเข้าใจในความรักคนละแบบ เพราะฉะนั้นในคอร์สนี้จะเป็นคอร์สแบบฉบับสมบูรณ์ ที่เติมเต็มรูปแบบของความรักในทุกรูปแบบที่เราต้องเจอในชีวิตจริงของเรา Love Education เป็นคอร์สสำหรับคนที่สมหวังในความรักอยู่แล้ว ต้องการเติมความสมบูรณ์ในความรักมากยิ่งขึ้น เป็นคอร์สสำหรับคนที่ค้นหาความรัก ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักที เป็นคอร์สสำหรับคนที่มีหัวใจที่เต็มดวง และเต็มอิ่มไปด้วยความรัก และอยากจะมอบความรักให้กับทุกๆคน เพราะฉะนั้น Love Education เป็นคอร์สสำหรับทุกคนค่ะ เอกกลั่นกรองคอร์สนี้ด้วยระยะเวลาที่ยาวนานมาก ผ่านกระบวนการการเรียนรู้ทั้งปฏิบัติและทฤษฎี และบอกได้เลยว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สหนึ่งที่ตั้งใจกลั่นจากหัวใจ และอยากจะให้กับพวกเราทุกคนจริงๆ มาสร้างพลังแห่งความรักให้ได้ เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์ ชีวิตที่มีความสุข และประสบความสำเร็จได้ในทุกด้าน แล้วเจอกันในคอร์ส Love Education นะคะ